สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในชุดสรุปนะสำหรับในงวดวันจันทร์ก็ไม่เข้านะฮะงวดแรกของเดือนนี่ก็พลาดไปนะครับเนาะวันศุกร์เข้า3ตัวเข้า2ตัวนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับอย่าว่ากันเด้อนะครับเนาะสูตรหวยมีเข้าไม่หลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันก็มีสูตรให้ดูก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับสูตร2ตัวแล้วก็สูตร3ตัวนะชอบสูตรไหนก็นำไปจับนะครับในชุดสรุปผมก็นำจากในสูตรที่ได้ดูกันไปแล้วแหละนะนั่นแหละมาให้ดูสูตรที่ทำหลังบ้านสูตรที่ไม่เคยลงให้เนี่ยก็มีอยู่นะแต่ไม่ได้ลงให้นะครับเนาะ มาดูแล้วกันนะครับสลับในสถิติกันก่อนนะฮะก่อนที่จะไปดูในชุดสรุปนะครับสถิติในที่ในออกบนนะครับซึ่งในล่าสุดนะครับในงวดที่แล้ว ก็ออกไปนะครับในที่ใน3 373นะครับแล้วก็119นะครับก็ ครั้งก่อน21นะแต่มันสถิติออกน้อยมากเลยนะฮะ84บนเนี่ยนะครับสลับไปที่ในหวยลาวก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมาเลขพี่เลขน้องนะ <laughs> ไม่พี่น้องเลยนะครับเนาะ โอเคนะฮะมาดูในสถิติล่าสุดนะครับสลับในที่ออกก็เป็นที่ใน373นะครับ119ก็จะมาดูบนนะครับในที่ในบนนี่เลขที่ออก19นะครับ19ตรงๆบนนะครับ ก็จะเป็นนะครับก่อนหน้านี้นี่ก็จะออกไปนะฮะในที่ใน9 9 9 8 9 1 9นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่1 8 0 0นะครับแล้วก็79นะครับหรือจะออก0 0 7 9เหมือนกันนะหรือจะสลับตำแหน่งกันนะครับไปย้อนไปดูอีกนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นนะครับในที่ในนะครับ5 6 5 6 1 6 6 1 9นะฮะ ก็ถัดมานะครับก็เป็นในที่ใน6 9 5 5 1 4นะฮะดูทั้ง2ช่วงเนี้ยนะครับเลขเบิ้ลเลยเนาะหรือว่าจะมาเลขเบิ้ลเนี่ยนะครับเนาะผมว่าก็มีลุ้นนะฮะมีสิทธิ์ที่จะเลขเบิ้ลนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับสลับในที่ในเลขเบิ้ลนะครับไปดูก่อนหน้านี้อีกจะเบิ้ลไหมเนี่ยนะครับอย่าบอกนะว่าเบิ้ลนะครับเนาะก็เป็นที่ใน2 8 5 4 1 9ถัดมานะครับก็จะเป็นที่ใน8 3 3 3แล้วก็0 3นั่นแหละนะครับถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลล่างกันเลยเนาะมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับ0 0 5 5 3 3นะอยู่ในนี้ที่ไม่มีเลขเบิ้ลก็ตัวไหนก็นำไปซื้อเลยกันนะครับถ้าย้อนไปอีกก็เลขเบิ้ลเหมือนกันนะครับก็จะเป็นที่ใน3 3 1 6 6 1 9นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน7 2 1 1 5 5เอาเลยสินะครับเนาะเท่าที่ดูแบบนี้มันก็ไม่ได้อ้าวซ้ำกันอยู่นะครับเนาะแต่ซ้ำมันไปออกล่างมันก็มาออกบนเนาะไปบนมาล่างถ้าซ้ำก็33กับ00นี่ก็ล่าสุดก็ซื้อบนแล้วกันนะครับหรือเป็น11ก็ซื้อบนแล้วกันครับหรือว่าจะออก33 00 11เนาะ ก็ไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะครับเนาะก็จะเป็นในที่ใน3 3 0 0 6 1 9นะครับถัดมาเป็น7 7 2 0 5 9อันนี้ก็ไม่เบิ้ลนะครับเนาะ มันอาจจะไม่เบิ้ลก็ได้นะครับเนาะก็ลองนำไปซื้อแล้วกันถ้าเบิ้ลนี่ก็เบิ้ลถ้ามันเลขเดิมนะครับบนก็ซื้อเบิ้ลไปนะครับก็จะเป็นในที่ใน0 0 3 3แล้วก็1 1นะครับเนาะบนนะครับ1 2 2ข้าม2ไปทำไมเนี่ย ถ้าเบิ้ลจะมาล่างก็2 2นะครับ7 7 8 8เนาะที่น่าสนใจนะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน4 4เบิ้ลนะครับ เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะไม่มีเบิ้ลเลยนะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับสำหรับในสถิติเลขที่ออก19นะครับ19 19 19 19 แล้วก็19ล่าสุดนะครับมีเบิ้ลไหมจะเบิ้ลหรือเปล่าเบิ้ลหรือไม่เบิ้ล รอดูแล้วกันนะครับก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปกันได้เลยนะครับ
นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะครับในสถิติหวยที่นะครับที่ออกกันไปแล้วนะครับในที่ได้บนนะฮะก็มาดูในสรุปแล้วกันนะว่าจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนในงวดที่แล้วไม่เข้านะฮะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะฮะหวยมีเข้าไม่หลุดเนาะ งวดที่แล้วหลุดวันนี้งวดนี้นะฮะก็ขอให้เข้าแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในลาวพัฒนานะครับเฮงเฮงปังปังแล้วกันนะครับเนาะไทยลาวออกเหมือนกันเลยเนาะ นะฮะแต่งวดที่แล้วนี่ ก็ไม่ได้ตามกันออกนะลาวไม่ได้ออกตามไทยแล้ววันนี้นะฮะลาวพัฒนาในงวดของวันที่4นะครับมิถุนายนนะฮะปี68ให้ไปก็จะเป็นที่ได้เด่น4นะครับเด่น5แล้วก็เด่น6นะครับเด่น4เด่น5เด่น6นะฮะก็หวังว่าจะมาสักตัวหนึ่งแล้วกันเนาะหรือ2ตัวนะในงวดที่แล้วก็มี3อยู่แต่ก็ไม่ได้จับไปให้นะครับในที่ใน31นะครับก็ขอให้มีแล้วกันนะ4 5 6นะครับจับคู่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 1 4 5 4 6 4 7 4 8นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน49นะฮะสลับในชุดในเด่น4นะฮะเนาะถ้าตัวเน้นนะครับที่อยู่ในนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ใน48แล้วก็47 45นะครับเนาะสลับในเน้นๆนะครับ6ชุดแล้วกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะหรือใครชอบในเด่น4ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดที่มี4ก็ได้นะฮะก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆปังๆร่ำรวยแล้วกันใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเนาะ ส่วนในที่ ในเด่น5นะครับก็จะเป็นในที่ใน59 58 51 52 53นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน50นะฮะสลับในเด่น5นะครับเนาะหรือใครชอบ5ก็ซื้อไว้ติดไว้แค่นี้ก็ได้นะครับในชุดเน้นอยู่ในนี้ก็จะมี58นะครับหรือ85นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันแนวสลับในลาวนะครับซึ่ง ได้ยินแว่วๆเมื่อคืนนี้แหละนะ อยู่ในฝันนะครับ51เนาะ หรือจะมาออกหวยลาวก่อนนะครับ เนาะแต่ผมก็ซื้อหวยไทยไว้แล้วนะครับซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ ฝันได้ยินแว่วๆเลยเมื่อคืนนี้นะฮะ ส่วนนะครับในตัวกัน ก็จะเป็นที่ใน62 68 64 61 69นะครับแล้วก็66สำหรับในชุดในตัวกันนะครับเนาะก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะใครที่ชื่นชอบอยู่ในนี้ที่ตัวเน้นให้6ชุดนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 6นะครับแล้วก็ในที่ใน8 6นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับกับใน6คู่ที่เน้นแล้วกันนะครับก็พยายามดูเนาะในทุกๆคลิปที่ผมทำนะพยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นเนี่ยตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับเลขฝันเมื่อคืนนี้นี่ผมก็ให้ไปแล้วนะครับคู่เดียวนะเผื่อได้ไปเฮกันนะลองนำไปซื้อเลยกันเลขฝันนะแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมาไทยเนาะ มาไทยงวดวันที่16นะครับ3ตัวก็จะเป็นที่ใน1 4 9 1 8 6นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน9 4 5นะครับ ติดไว้เด้อนะครับเพื่อฝึกนะครับเหมือนงวดวันศุกร์ที่มันผ่านมานะฮะใน วันศุกร์ก่อนหวยไทยจะออกเนาะนะครับนั่นแหละนะฮะศุกร์สุดท้ายของเดือนที่แล้วเข้า3ตัวนะครับก็ติดไว้น้อยๆนะ ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็น2 6 6 2 5 2นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน1 6 1นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ชอบเลขเบิ้ลอยู่เนาะถ้าเบิ้ลจะมานะครับก็2 2 1 1 2 2 1 1 9 9 8 8 6 6เนาะ ถ้าเกิดเลขเบิ้ลจะมาจริงๆนะฮะซื้อง่ายดีตัวนะครับแล้วเลขเบิ้ลซื้อไม่ต้องกลับนะครับใครชอบเลขเบิ้ลก็ติดไว้แค่ในชุดเบิ้ลแค่นี้ก็ได้ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าเนาะว่าเลขจะออกในตัวไหน ถ้ารู้ว่าจะออกตัวไหนผมให้คู่เดียวไปแล้วเนาะเอาไปดูเพียงแนวทางนะครับที่เหลือแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกนะฮะที่จะไปนำไปพิจารณากันนะครับหรือไปเปรียบเทียบกันกับในสถิติเลขที่ออกล่างหวยลาวก็ได้นะฮะก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
ก็หลังจากนะครับที่ได้ดูนะฮะสลับในนะครับสรุปกันไปแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับสลับในสถิติเลขที่ออกล่างนะครับเนาะสถิติเลขที่ออกล่างนะครับมันพอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับเนาะก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับอ่ะก็ล่างนะฮะในงวดล่าสุดนะครับล่างนี่ออกไปในที่ แต่ล่างนี่ก็ออกบ่อยอยู่นะครับเลข 31นี่เพิ่งออกไปเนาะนะครับล่าสุดนะฮะออกไปในที่ใน3 7 3 1นะครับแล้วก็19นะครับก็จะมาดูในสถิตินะครับเลขที่ออกในที่ใน19แล้วกันเนี่ยฮะเนาะก็จะเป็นในที่ใน3 7 3 1 19จะมาดูเลข31เนี่ยว่าพีทนะครับเนาะ ก็31ก่อนหน้านี้นะออกไม่นานเลยนะครับน่าจะเดือนก่อนนี่แหละนะครับก็จะเป็นในที่7 7 5 3 1 6 4นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่8 7 7 2นะครับแล้วก็8 9นะครับเนาะ ไปดูในที่ในก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 1 3 1 1 6นะฮะถัดมาก็จะเป็นในที่ใน9 9 8 7นะครับแล้วก็15นะครับ ไปดูกันต่อนะฮะใน31นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 7 3 1นะครับแล้วก็24นะครับถัดมาก็จะเป็นในที่ใน1 9นะครับ94นะฮะแล้วก็85นะครับนี่นะเท่าที่ดูสถิติแล้วก็อ่ะนามี8เนาะ8หน้าสุดนะ8 9 8 7 8 5เนาะ8ไม่ซ้ำกันเลยนะครับไปดูกันก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่ใน8 5 3 1 7 5นะครับถัดมาเป็น7 2 1 9 ขออภัยนะครับ17แล้วก็91นะฮะ ก็เท่าที่ดูเนาะ ก็ติดเด่น8เด่น9นี่มาแทบทุกงวดเนาะมี9นะครับ มี9มี8เนาะมี9มี8เนาะ ติดเด่น8เด่น9ไว้นะครับเนาะเท่าที่ดูนะครับตามสถิติแล้วนะครับบางทีหวยออกมาแล้วนี่ก็อาจจะมี8ไม่มี9เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับเนาะเลขนี้ก็จะเป็นนะครับในสถิติเลขที่ออก31นะ31ล่าง31ล่าง31ล่าง ครั้งก่อนนี่ ครั้งก่อนหน้านี้ล่างมา51มา14เท่าที่ดูย้อนหลังไป3งวดนะครับสถิติในครั้งล่าสุดเนี่ย ที่ออกล่าง52นะถ้าลองเอา ตรงเนี้ยตำแหน่งเนี้ยมาซื้อเลขเด่นมาเป็นเลขเด่น15มา1 53มา5 14มา4เนาะ ล่าสุดก็ ติดเด่น6เด่น4ไปด้วยนะ6กับ4ไปด้วยหรือจะจับมาจับคู่กันกับในตรงนี้นะครับเนาะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันกับหวยลาวในงวดของวันพุธนะครับวันพุธที่4เฮงๆรวยๆปังๆกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ